สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Krispy Car ทุกท่าน วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เนื้อหาของการแกะไข่อีกแล้วนะครับ เป็นเนื้อหาที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้เราไม่สามารถออกจากบ้านกันได้นั่นเอง ซึ่งวันนี้เป็นวันดีมีโอกาสได้ออกจากบ้านนะครับ เราก็เลยไปจัดไข่มาแบบจัดเต็มนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษสักหน่อยเนื่องจากว่าเราจะแกะวันนี้วันเดียวถึง3ใบกันเลยทีเดียว แล้วก็จะพิเศษมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเราแกะมาแล้วเนี่ย ไข่มันจะบังเอิญมาซ้ำกับรถที่เราเคยได้มาแล้วจะพิเศษยิ่งกว่านั้นอีก ถ้าเกิดเราแกะมาแล้วไข่3ใบดันเหมือนกันทั้งหมด3ใบเนี่ย จะเป็นข่าวร้ายมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลย ก็วันนี้จะสังเกตว่าวันนี้เราจะรถที่เราเคยแกะมาวางให้ทุกท่านดูด้านล่างด้วยนะครับ ก็จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันว่ารถที่แกะใหม่ออกมาเนี่ย จะเหมือนรถข้างล่างหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นว่าไข่ใบกลางเนี่ย มันโดนแกะแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันยุ่ยอย่างนั้นก็ต้องสารภาพบาปก่อนนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมได้เปิดคลิปไปแล้ว1รอบ อัดคลิปแล้ว1รอบ แล้วก็แกะไปแล้ว1รอบ แต่ว่าโทรศัพท์เมมเต็มครับ แล้วตอนลบก็คือรูดลบหมดเลย แล้วก็ไปหมดเลย เทคตะกี้ก็หายหมดเลยครั้งนี้ก็เลยถือว่าเป็นการเปิดคลิปรอบที่2แล้วก็เป็นเทคที่2นะครับ ก็ต้องขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยสำหรับไข่ที่อาจจะดูเหมือนแกะไปแล้ว แต่ว่าสาบานเลยว่าเรายังไม่ได้ spoil ตัวเอง เราจะมาดูไปพร้อมๆกับทุกๆคนนะครับ แกะแล้วแต่ยังไม่ได้เปิด เท่าว่ายังไม่ได้ spoil ตัวเองนะ ทุกคนมั่นใจได้ เราจะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค มาเลย งั้นมาเริ่มจากไข่ใบแรกที่เราได้แกะไปแล้วก่อนเลย อย่างที่บอกนะตะกี้แกะไปแต่เปลือกนะครับ ยังไม่ได้ spoil ตัวเองนะครับ เราเท่ากับว่าตอนนี้เราเสมอกัน เราเสมอภาคกัน เพราะว่าเรายังไม่รู้เหมือนกันว่า เจ้ารถข้างในเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยคืออะไรนะครับ โอเค ก็สำหรับฉากหลังวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถที่เราเคยซื้อเคยได้มาแล้วใน EP ก่อนๆนะครับ ก็จะมีเท่านี้ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าคลิปพิเศษวันนี้เนี่ยที่เราจะแกะกันถึง3ใบเนี่ย มันจะมีรถคันไหนหลงมาเหมือนรถที่เราเคยแกะไปบ้างแล้วหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากใบแรกก่อนเลย ใน 3 2 1ไอ้เห็นแต่คู่มือกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมดูผ่านกล้องอย่างเดียวนะ จะได้ดูแบบดูไปพร้อมกับทุกๆคนนะครับ ว่าเราจะได้อะไรกันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นสีที่ไม่เคยได้ บอกเลยน่าสนใจ น่าสนใจขึ้นมาแล้วสิเฮ้ย สีเขียว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย เราได้ออดี้นะครับวันนี้ นี่มีออดี้คันหนึ่งนะอยู่ข้างล่างอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราได้ออดี้มาใหม่คันนะครับเอ้ยดีใจดีใจ มาแล้ววันนี้เราได้รถใหม่มาแล้วจากคราวที่แล้วที่เราได้รถซ้ำกันมานะครับก็ถือว่าฮุเล่ เรากลับมาได้รถใหม่กันอีกรอบนึงแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยตอนนี้คันแรกที่เราได้นะก็จะเป็น Audi A1 นะครับผมคันสีเขียวน่ารักคันนี้เลยเอ้ยชอบอ่ะรถเป็น two-tone ด้วย หลังคาก็จะเป็นสีเทานะครับส่วนมัน body ผิวรถก็จะเป็นสีเขียวนะรายละเอียดโอเคเลยหลังคาดูเป็นแบบสี metallic metallic ด้วยตอนแรกบอกเลยว่าไข่ใบนี้ผมแอบเขย่าแล้วไปสัมผัสได้ว่าทำไมรถมันคันเล็กเราก็คิดว่าตายแล้วเป็นน้องล้อเขียวของเราอีกหรือเปล่านะแอบจะระแวงระแวงสักหน่อยแต่ว่าโอเคครับสำหรับผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นน้องออดี้คันเขียวคันนี้นี่เองนะครับโอเค ไปหลังจากเห็นคันแรกแล้วเราไปต่อที่คันที่2เลยครับอันไหนก่อนดี ฟ้าส้มฟ้าส้มถามว่าทุกคนบอกมาผมได้ยินไหมไม่ได้ยินผมตัดสินใจให้ครับ เป็นสีส้มก่อนแล้วกันครับโอเค เราไปแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ๋อจากเทคที่แล้วผมได้บอกไปแล้วว่า ครั้งนี้เราจะมาลุ้นแบบ เต็มระบบนะครับเราจะไม่มีการใช้วิชาหรือใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น เราจะใช้มือ ในการแกะ อย่างเดียว เท่านั้น แต่ว่า จะ แกะ ออกเอ้ยมีรอยปีแล้วปีแล้วปีแล้ว ฮึบฮึบ เราใช้รอยปีให้เป็นประโยชน์จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วับ มาแล้ว แม่อยู่ดีๆไม่ว่าดีมาแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆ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 แกะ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 ไปเรื่อยๆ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 มาแล้วทะดา ไข่ใบที่2ของเราสำหรับ EP พิเศษวันนี้นะครับพิเศษใส่ไข่2ใบไม่พอ3ใบไปเลยครับผม ในยุคนี้เราต้องให้อะไรพิเศษพิเศษกันหน่อยนะครับโอเคเรามาดูพร้อมกันเลยครับใน3 2 1คู่มืออีกแล้วเอ้ยไม่สีขาว อันนั้นใช่รถใช่ป่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ นี่มันรถ แบทแมน <laughs> โอเคคันที่2นะครับที่เราได้กันมาก็จะเป็นรถผมไม่มั่นใจนะคันที่แล้วที่ มีเพื่อนๆเคยบอกมานะครับขออนุญาตใช้ชื่อในคลิปนี้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย ที่ได้ติดตามมาเนี่ยบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ Friction หรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าเป็น Friction Car นะครับก็คือจะเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับสายรางนะครับสำหรับไว้เล่นในรางโดยเฉพาะไม่ได้มีรูปแบบอ้างอิงมาจากรถใดๆไม่ได้มีรูปแบบอ้างอิงมาจากหนังหรือว่าการ์ตูนแต่อย่างใดนะครับก็สังเกตว่าจะไม่ได้มีชื่อรุ่นอะไรอยู่ข้างใต้นะโอเค ที่แปลกแปลกมากนี่คืออะไรคืออยู่ในรางปุ๊บน่าจะเร็วนะเพราะว่าแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะมีรูให้ลมผ่านเยอะ ว้ามันเฟี้ยวจริงๆเลยว้านี่นะครับก็จะเป็นรถคันเดียวกับประเภทนี้นี่ เจ้าเขียวลายไฟของเรานะครับเรียกว่าอะไรนะขออีกที friction car นะถ้าผมจำไม่ผิดขออภัยด้วยถ้าผมเรียกผิดไปแล้วก็ยังไงขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกันมาตอบทำให้ผมได้ความรู้ใหม่ไปด้วยเลยในครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับความรู้ในครั้งนี้นะครับโอเคต่อไปเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับไม่ต้องเลือกแล้วนะว่าจะแกะไข่ใบไหนก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยพร้อมกัน เลยอ้าว เดี๋ยวแกะแบบนี้ไม่ได้ อยู่ๆก็จะไปแกะกลางสกอตเทปเอ้ยไม่ใช่แกะกลางพลาสติกจะบ้าเหรอ
ใบนี้น่าจะออกง่ายเพราะว่า คือขึ้นมาจะตกใจละเอาจริง
หรอเอ้ย มีรอยปีมีรอยปีแล้วมีรอยปีแล้วก็ง่ายสิครับ มีรอยปีแล้วก็สบายสิครับผมสบายหรือเปล่า ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ว้า บมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วออกแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับไข่ที่เราจะมาแกะกันในวันนี้ก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาดูพร้อมๆกันใน3 2และ 1เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ปิดเลยผมนี่ปิดเลยครับ ผมเปิดให้ดู มันมีอะไรส้มๆอยู่แถวนี้ไหม ผมนี่ปิดเลยครับ ท้องมันส้มอะแต่ผมไม่รู้แหละว่า ผมว่าผมเห็น เขียวแหลมๆมาแล้วแหละ ชัดเจนเลย ดีแหละครับคือ รถสายรางที่ผมได้บอกทุกคนไปว่า ตอนที่เราได้มาเพื่อนๆก็เข้ามาช่วยกันบอกนะครับว่านี่มันคือรถสายรางแล้วก็เหมือนเราพูดถึงเขาเหมือนเขาจะรู้ตัว เขากลับมาอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้เราได้ฝาแฝดมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับเป็นน้องลายไฟของเรานี่เองเล่ สวัสดีพี่สิลูก โอเค โอ้ยในที่สุดก็ซ้ำกันจนได้โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในการแกะพร้อมกัน3คันในวันนี้เนี่ยก็ช่วงนี้ในคอนเทนต์ของการแกะไข่อาจจะเว้นระยะห่างกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอาจจะออกจากบ้านกันได้น้อยลงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสออกจากบ้านเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับที่เราจะซื้อมาแกะให้ทุกคนดูพร้อมๆกันนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับคอนเทนต์ในวันนี้มีใครแอบดีใจที่ผมได้ซ้ำหรือว่าแอบเสียใจเหมือนผม ผมได้ซ้ำ กันบ้างครับก็ถ้าใครอยากติดตามว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะได้รถอะไรมาอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ